ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาค่ะพาทุกคนมาไขความลับในร้านสัตว์เลี้ยงกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ความลับที่หนึ่งเลยนะคะทุกคน เห็นไหมจ๊ะ นี่เปิดไฟเลย เปิดไฟให้ครบดวงก่อนนะคะทุกคนแบบนี้เลยนะ ก็เว้นนี้ไว้นะคะ นี่นะคะคน ขอความลับที่หนึ่งเลยนะ ความ ลับ ที่หนึ่งนะคะ ความลับที่หนึ่งนะคะที่ก็รู้นะคะ อันนี้ใช่ปะอันนี้อันนี้ นี่นะคะคน พี่เจอแล้วนะอันที่หนึ่ง ต่อไป เดี๋ยวตรงไหนนะพี่ ก็ไหนนะ นี่นะคะคน พี่เจอแล้วนะตรงนี้ พี่เจอความลับอันนี้แล้วนะคะ อันนี้ใส่ที่ตรงนี้ ใส่ที่ตรงนี้ เหลืออันเดียวแล้วนะคะทุกคนตรงนี้ก็มีของกินนะ แต่พี่กินไม่ได้ค่ะมาเดี๋ยวพี่ไปเอาเมียวเหมียวมาก่อนน่าจะดีนะ อย่า โอ้พี่เจอแล้วทุกคน แป๊บนึงนะน้องหมาน้องแมวเหมียวเหมียวเหงาเหงา ว้าวว้าวว้าว หอย
อะไรนะพ่อ
นะคะทุกคนเราเจอหอยความลับอย่างอื่นกันก่อนเลยค่ะพี่น้อง
เออ
ก่อนอื่นเราต้องไปเอาของที่โรงเรียน กันก่อนนะคะ นี่นะคะคนแล้วเราก็ไปที่สนามโรงเรียน กันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่เจอที่ยกน้ำหนักแล้วนะ โอ้ได้หนักนั้นเนี่ยนะคะคน เนี่ย กันนะคะเนี่ยชุดน้องแมว น้องแมวตัวเป็นตัวเท่มากนะคะ พี่พาเปิดทีเดียวเลยนะคะ โอ้ แล้วฉันก็จะพาน้องหมาไปเปลี่ยนชุด เบบี้ฮัก เก็บข้อความมาห้องห้องก็ต้องขายป๊อกห้องห้องห้อง นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนพี่ก็จะพามาหาความลับที่สองกันเลยนะคะ ซึ่งจะหยิบตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ หยิบสองอันเลยนะคะไข่ แล้วก็ นี่นะคะทุกคนมันเป็นขายความลับนะ ต้องรอ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ไหนๆตรงนี้ก็ผ่านมาแล้ว มาใช้ตรงนี้ให้คุ้มค่าหน่อย พี่ได้หารนะคะทุกคน อุ้ยพี่ทำอาหารได้ด้วย แล้วก็เอากรรไกรมาเลยนะคะ
เอากรรไกรมาวง
กรรไกรมาวงที่ไหน เอาปากกามาวง นี่ค่ะทุกคนพี่ก็มาถักใจเล่นก่อนนะ
ซื้อแต่อันนั้นใช่ไหมพ่อ
แม่ช่วยทำอันนี้ให้หนูหน่อย
ได้มา
มาคุยเลยยำเล็บ
อืม
ที่มือนี้ เดี๋ยวนะ
2 1 0เขียว เขียวแดง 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 ฟ้า เขียวแดง ฟ้า
จุดน้ำฟ้า
เขียวแดง ฟ้า ฟ้า เขียวแดง ฟ้า ฟ้า เขียวแดง ฟ้า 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 สาม เขียวแดง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง ฟ้าสาม เขียวแดง ฟ้า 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 เขียว เขียวหนึ่ง แดงหนึ่ง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง ฟ้าสาม เขียว เขียวแดง ฟ้า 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 เขียว
ฟ้าไม่เป็นเริ่มต้นทำอะไร
เหลือง เขียว แดง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง ฟ้าสาม เขียว เหลือง เขียวแดง ฟ้า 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 เขียว เหลือง แดง เขียว แดง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง ฟ้าสาม เขียว เหลือง แดง เขียว แดง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง ฟ้าสาม เขียว เหลือง แดง ฟ้า
เขียว
เขียวแดง
เหลือง
ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสองฟ้าสามเขียวเหลือง
ฟ้าสาม มันฟ้าเยอะใช่ไหมเลย
แดง ฟ้า เขียว แดง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง ฟ้าสาม เขียว เหลือง แดง ฟ้า ฟ้า เขียว แดง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง ฟ้าสาม เขียว เหลือง แดง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง เราครบ10แล้วใช่ไหม เขียว แดง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง ฟ้าสาม เขียว เหลือง แดง ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง
ฟ้าสาม
เหลืองเหรอ เอ้ย มันไปได้ถึง11อะไรเลยอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8
ตอนนี้เราก็รอกันอยู่นะคะทุกคน
9 เอ้ย
บอใช้
1 2 3 ครบยัง
สามอัน
ได้3อันนะ
ที่สามอันค่ะทุกคน นี่นะคะคน น่ะได้ที่อยู่น้องหมาแล้วก็ ซุดน้องหมานะคะ
ชุด ไม่ใช่ซุด
ซุดก็แปลว่าซุด โอ้มันมีของคนเนี่ยทุกคนดูสิ พี่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย ส่วนนี้ของน้องแมวอะ เราไปเอาแมวหมาของเรามาก่อนเลยค่ะทุกคนคนอื่นนะคะเปลี่ยนชุดก่อน ว่าเอาหมวก เดี๋ยวก็ขนน้องแมวน้องหมาเราไปกันเลยนะ นี่นะคะทุกคน ถ้าเกิดตรงนี้กันนะ นี่นะคะถอดชุดน้องหมาออกมา ใส่ให้น้องหมา แล้วก็ น้องหมาเข้ามา แล้วก็หลบ แล้วน้องแมวก็ เป็นชุด สวยงามแล้วขึ้นไป นี่นะคะทุกคน ความลับนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยในนี้นะคะ คือขายหมดแล้วนะจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอด้วยนะ บ๊ายบาย